พวกเขาโดดเด่นอยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ ได้รับเสียงเชียร์จากผู้คนนับล้าน เสียงและท่วงทำนองของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นอมตะ แต่โชคชะตาได้เลือกให้พวกเขาจากไปในรูปแบบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่ท่ามกลางความวุ่นวายของสงคราม ไม่ใช่จากโรคร้ายที่ซ่อนเร้น แต่เป็นเพราะความบังเอิญไร้สาระในชีวิตประจำวัน เพียงก้าวผิดพลาด วัตถุเล็กๆ ที่ไม่สะดุดตา หรือช่วงเวลาแห่งความประมาท และชีวิตก็แตกสลายราวกับแก้ว นี่คือเรื่องราวของดาราเจ็ดคนที่ทั้งยุโรปรู้จักและรัก ผู้ซึ่งมรดกทางศิลปะยังคงอยู่ แต่ช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขาเต็มไปด้วยความน่าเศร้าที่โหดร้าย
หนึ่ง โคลด ฟรองซัว โคลด ฟรองซัว หรือที่หลายล้านคนเรียกง่ายๆว่า โคลโคล คือดาวเด่นแห่งวงการป๊อปฝรั่งเศส เขาทำให้คนทั้งทวีปเต้นรำ เป็นคนสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ขับเคลื่อนตนเอง แสวงหาความกลมกลืนในทุกคอร์ด ในทุกท่าทาง เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังเพลงที่ต่อมากลายเป็นอมตะในชื่อ My Way และขายแผ่นเสียงได้มากกว่า สามสิบห้า ล้านแผ่น แต่ความปรารถนาในระเบียบและความสมมาตรที่ไร้ที่ตินั้น กลับกลายเป็นหายนะของเขา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ฟรองซัวกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ในปารีสอย่างเหน็ดเหนื่อยจากการอัดรายการของ บี บี ซี เขาตั้งใจจะอาบน้ำเพื่อพักผ่อน แต่สายตาเขากลับไปสะดุดที่โคมไฟที่เอียงเล็กน้อยบนผนัง สำหรับคนอื่นคงเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับเขาแล้วมันเป็นความบกพร่องที่ทนไม่ได้ ขณะที่ยังอยู่ในอ่างน้ำ เขาก้มตัวลงเพื่อจัดโคมไฟให้ตรง ในช่วงเวลานั้น ร่างกายที่เปียกน้ำของเขาสัมผัสกับสายไฟที่เปลือยอยู่ กระแสไฟฟ้าช็อตนั้นทำให้เขาเสียชีวิตทันที ด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปี ชีวิตของชายผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบแม้ในรายละเอียดที่เล็กที่สุดก็ได้สิ้นสุดลง และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นี้เอง ความไม่สมบูรณ์แบบที่แทบมองไม่เห็น กลับกลายเป็นสวิตช์ที่ดับชีวิตเขา ยุโรปไม่เพียงสูญเสียศิลปินเท่านั้น แต่ยังสูญเสียสัญลักษณ์แห่งความรื่นรมย์ถูกดับด้วยประกายไฟในห้องน้ำของเขา
สอง. จอห์น เดนเวอร์ จอห์น เดนเวอร์คือเสียงแห่งทิวทัศน์ ด้วยเพลงอย่าง Take Me Home Country Roads หรือ Annie's Song เขาได้มอบภาพของภูเขา แม่น้ำ และเส้นทางอันเงียบสงบแก่ผู้คนนับล้าน ดนตรีของเขาเป็นที่พึ่งพิง เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความปรารถนา แต่ท้องฟ้าที่เขาร้องเพลงถึงบ่อยครั้งนั้น กลับกลายเป็นชะตากรรมที่ฆ่าชีวิตเขาเอง เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เดนเวอร์กำลังขับเครื่องบินส่วนตัวของเขา ซึ่งเป็นเครื่องบินทดลอง ไปตามชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย การบินคือความหลงใหลอันดับสองของเขา เป็นการเล่นกับเมฆ เหมือนที่เพลงของเขาเป็นการเล่นกับหัวใจ แต่เทคโนโลยีนั้นมีเล่ห์เหลี่ยม สวิตช์เลือกถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ในการใช้งาน เดนเวอร์ต้องบิดตัว และบังเอิญไปกดปุ่มหางเสือโดยไม่รู้ตัว ช่วงเวลาสั้นๆ ของความไม่เสถียร การหักเลี้ยวอย่างกระทันหัน แอน เครื่องบินก็พุ่งดิ่งลงสู่ทะเล นอกชายฝั่งแปซิฟิกโกรฟ เขาเสียชีวิตทันทีด้วยวัยเพียง ห้าสิบสาม ปี ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำอำลา มีเพียงคลื่นที่ซัดสาดซากปรักพังๆ น่าประชดที่เขาร้องเพลงเกี่ยวกับการกลับบ้านได้ดีกว่าใครๆ และในท้องฟ้าที่เขารักนั่นเอง เขาได้พบจุดจบ ข้อผิดพลาดในห้องนักบินได้พรากชีวิตเขาไป แต่เสียงของเขายังคงอยู่ ราวกับเสียงสะท้อนระหว่างหมู่เมฆ
สาม. บ๊อบ ซาเกตสำหรับหลายคน เขาคือใบหน้าที่เป็นมิตรของโทรทัศน์อเมริกัน บ๊อบ ซาเกตคือแดนนี่ แทนเนอร์ใน Full House พิธีกรผู้มีเสน่ห์ของ America's Funniest Home Videos และเสียงเล่าเรื่องอันอบอุ่นใน How I Met Your Mother ตลอดหลายสิบปี เขาได้นำเสียงหัวเราะและความปลอดภัยมาสู่ห้องนั่งเล่นเสมอ ด้วยเรื่องตลกอยู่เสมอ ด้วยรัศมีที่อ่อนโยนนี้ แต่เมื่อกล้องดับลงและเวทีเงียบสนิท ชีวิตได้เขียนบทสุดท้ายที่น่าเศร้าสำหรับเขา เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง ซาเกตถูกพบหมดสติในห้องพักโรงแรมในออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ในตอนแรกดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เตียงไม่ถูกรบกวน ไม่มีร่องรอยความรุนแรง แต่รายงานการชันสูตรพลิกศพได้เผยความจริงอันน่าสยดสยอง การกระแทกอย่างรุนแรงที่ด้านหลังศีรษะ ซึ่งคาดว่าเกิดจากการล้มทำให้เกิดภาวะเลือดออกในสมองอย่างรุนแรง เขาเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เงียบงัน โดยไม่มีการขอความช่วยเหลือ ชายผู้ที่ทำให้คนนับล้านหัวเราะ จากไปจากโลกนี้ โดยไม่มีเสียงปรบมือ แต่ด้วยเสียงทึบของวินาทีที่โดดเดี่ยว และถึงแก่ชีวิต ดังนั้น ชีวิตของนักแสดงผู้ที่เล่าเรื่องราว และมอบความสุขให้ผู้อื่น ก็ได้สิ้นสุดลง โดยที่ไม่มีใครเห็นเรื่องราวสุดท้ายของเขา การล้มลงอย่างกระทันหัน ช่วงเวลาที่อธิบายไม่ได้ และเสียงหัวเราะก็เงียบงัน
สี่. กาสปา อูลิเยล เขาคือใบหน้าของภาพยนตร์ฝรั่งเศสยุคใหม่ หนุ่ม สุภาพ เต็มไปด้วยความเข้มข้น กาสปา อูลิเยล ไม่เพียงแต่พิชิตจอเงินด้วยภาพยนตร์อย่าง Hannibal Rising หรือแซนลอรองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหัวใจของผู้ชมด้วย แววตาของเขามักจะสื่อความหมายได้มากกว่าพันคำ บทบาทของเขาดูเหมือนจะลอยอยู่ระหว่างความโศกเศร้าและความลึกลับ เขาเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตสำหรับพลังแห่งศิลปะการแสดงของฝรั่งเศส แต่อนาคตนี้ก็ต้องสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน ไม่ใช่บนเวที แต่บนลานสกี เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง อูลิเยลใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนในเทือกเขาแอลป์ฝรั่งเศส ที่สถานีลาโรซิแย ไม่มีการถ่ายทำ ไม่มีกล้อง มีเพียงความสุขเรียบง่ายจากการเล่นหิมะ แต่ที่สี่แยกเขาชนกับนักสกีคนอื่น ทั้งคู่ล้มลง อีกคนลุกขึ้นได้ แต่กาสปาร์กลับนอนนิ่ง เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกรโนเบิล แต่การกระแทกที่ศีรษะของเขารุนแรงเกินไป หลายชั่วโมงต่อมา ข่าวที่ทำให้ฝรั่งเศสตกตะลึงก็มาถึง กาสปาร์ อูลิเยล เสียชีวิตแล้ว ด้วยวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี นักแสดงผู้ซึ่งมักจะแสดงถึงความเปราะบางของชีวิต ได้เสียชีวิตลงในช่วงเวลาที่เงียบสงบ และน่าเศร้าของความเปราะบาง ไม่มีแสงแฟลช ไม่มีเสียงปรบมือ มีเพียงหิมะ ความเงียบ และใบหน้าที่จะยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของภาพยนตร์ฝรั่งเศส ไปตลอดกาล
ห้า เจฟ พอคาโร เขาคือหัวใจที่มองไม่เห็นของเพลงร็อก ชายผู้อยู่เบื้องหลังกลองของวงโตโต้ ผู้ซึ่งมอบจังหวะที่ไม่มีใครเหมือนให้กับเพลงฮิตระดับโลกอย่างแอฟริกา หรือโรซาน่า เจฟ พอคาโร ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในนักตีกลองที่ดีที่สุดในรุ่นของเขา ด้วยความแม่นยำ ทรงพลัง และสร้างสรรค์ แต่จุดจบของเขาไม่ได้เกิดขึ้นบนเวทีต่อหน้าแฟนเพลงนับพัน แต่ในสวนหลังบ้านของตัวเอง เงียบๆ แอบแฝง และสามัญเกินกว่าจะเชื่อ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พอคาโรกำลังทำงานในสนามหญ้าของเขาในลอสแอนเจลิสช่วงบ่ายที่มีแดดจัด งานประจำวันทั่วไป การฉีดพ่นยาฆ่าแมลง แต่ในทุกๆลมหายใจ สารพิษก็เข้าสู่ปอดของเขามากขึ้นเรื่อยๆ ภายในไม่กี่วินาที ร่างกายของเขาก็เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง หัวใจของเขาล้มเหลว และชายผู้ที่ทำให้โลกมีเสียงเพลง ก็เงียบลงอย่างกระทันหัน ด้วยวัยเพียง สามสิบแปด ปี ทุกสิ่งก็จบลง การชันสูตรพลิกศพยืนยัน ไม่ใช่การใช้ยาเกินขนาด ไม่ใช่การพังทลายแบบร็อกแอนด์โรลคลาสสิก แต่เป็นเพียงการสัมผัสกับสารพิษในชีวิตประจำวันที่ทำให้เสียชีวิต ความขัดแย้งที่น่าเศร้า ชีวิตที่เต็มไปด้วยจังหวะเพลง จบลงในความเงียบสงบของสวนหลังบ้านของตัวเอง และโลกดนตรีก็สูญเสียผู้สร้างจังหวะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งไป
หก Terry Cat เขาคือจิตวิญญาณอันดุดันของวงชิคาโก
เป็นนักกีตาร์ที่ไม่ได้แค่เล่นสายกีตาร์เท่านั้น แต่ยังทำให้มันกรีดร้อง ร่ำไห้ และส่งเสียงเชียร์ โซโล่ของเขานั้นดุเดือด เสียงของเขานั้นแหบแห้ง สไตล์ของเขานั้นคาดเดาไม่ได้ สำหรับแฟนเพลงหลายคน เทอร์รี่แคทคือหัวใจที่แท้จริงของวง นักดนตรีผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับทุกๆโน้ตเพลง แต่ความหลงใหลในอันตรายและอาวุธนำพาเขาไปสู่คืนแห่งโศกนาฏกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แคทอยู่ที่งานปาร์ตี้ เขาแสดงปืนของเขาให้เพื่อนๆดูอย่างภาคภูมิใจ หมุนมันในมืออย่างไม่แยะแสราวกับเป็นของเล่น เพื่อนคนหนึ่งขอให้เขาหยุด แต่เทอรี่ยิ้มและพูดว่า ใจเย็นๆ มันไม่ได้บรรจุกระสุน วินาทีต่อมาเขาหยิบปืนอีกกระบอก นั่งลงจ่อไปที่ศีรษะ และถามอย่างเยาะเย้ย คุณคิดจริง ๆ หรือว่าผมจะยิงหัวตัวเอง เสียงคลิก เสียงปืน และความเงียบ เทอร์รี่แคทเสียชีวิตทันที เพียง แปด วันก่อนวันเกิดปีที่ สามสิบสอง ของเขา มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายที่วางแผนไว้ หรืออุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานที่ร้ายแรง ระหว่างความประมาท ความบ้าบิ่น และโชคชะตาที่น่าเศร้า โลกดนตรีจึงสูญเสียนักกีตาร์ที่ดื้อรั้น และเปี่ยมด้วยความหลงใหลที่สุดคนหนึ่งไป ไม่ใช่บนเวที แต่ในช่วงเวลาแห่งการเล่นกับความตายที่ผิดพลาด
เจ็ด Butterfly McQueen แม้แต่ชื่อของเธอก็ยังไพเราะราวกับบทกวี Butterfly McQueen เสียงอันอ่อนโยนและสดใสในภาพยนตร์ Gone with the Wind ในบทบาทพริซซี่ เธออยู่ในความทรงจำของผู้คนหลายรุ่น แต่เหนือกว่าฮอลลีวูด เธอคืออะไรที่มากกว่านั้นมาก ฉลาด เป็นอิสระ กล้าหาญ เธอปฏิเสธบทบาทซ้ำซากจำเจ ถอนตัวจากแสงสีเจิดจ้า และใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ รายล้อมด้วยหนังสือและตะเกียงน้ำมันเก่าๆ แต่ตะเกียงเหล่านั้นเองที่กลายเป็นหายนะของเธอ ในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านของเธอในออกัสตา รัฐจอร์เจีย หญิงวัย แปดสิบสี่ ปี ต้องการจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซ มันเป็นกิจวัตรประจำวัน การกระทำที่คุ้นเคย แต่ในเย็นวันนั้น ตะเกียงได้ระเบิดขึ้น ภายในไม่กี่วินาที เสื้อผ้าของเธอก็ลุกเป็นไฟ
ไฟไหม้ลามอย่างไม่ปราณีทั้งเสื้อผ้าและผิวหนัง แม็กควีนถูกนำส่งโรงพยาบาล แต่บาดแผลของเธอรุนแรงเกินไป เธอเสียชีวิต ไม่ใช่บนเวที ไม่ใช่ต่อหน้ากล้อง แต่จากอุบัติเหตุที่ไร้สาระและโหดร้ายภายในบ้านของเธอเอง ดังนั้นผู้หญิงคนหนึ่งที่รอดชีวิตจากรอยยิ้มของฮอลลีวูด เอาชนะการเลือกปฏิบัติและซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ก็ได้จากไป พ่ายแพ้ต่อประกายไฟที่ระเบิดขึ้น และถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคงอยู่ ตามที่ชื่อของเธอได้สัญญาไว้ ผีเสื้อที่ยังคงบินวนอยู่ระหว่างหน้ากระดาษของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์
เจ็ดชะตากรรม เจ็ดชีวิตที่ส่องประกายด้วยความรุ่งโรจน์และชื่อเสียง แต่กลับแตกสลายในช่วงเวลาที่สามัญที่สุด โคมไฟที่เอียง การบังคับผิดพลาดในห้องนักบิน การล้มในห้องพักโรงแรม การชนกันในหิมะ การสูดดมสารพิษ การกระทำที่ประมาทกับอาวุธ ตะเกียงน้ำมันที่ระเบิด การเสียชีวิตเหล่านี้แต่ละครั้งดูไร้สาระจนแทบจะเหมือนนิยาย แต่ก็เป็นความจริงอันขมขื่น สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่ใช่เพียงแค่สถานการณ์การจากไปของพวกเขา แต่คือร่องรอยที่พวกเขาทิ้งไว้ในใจผู้คน เพลงของพวกเขา เสียงของพวกเขา ใบหน้าของพวกเขา พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ แม้ว่าโชคชะตาจะพรากพวกเขาไปจากชีวิตอย่างโหดร้าย บางทีนี่อาจเป็นคำเตือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ว่าชีวิตนั้นเปราะบาง และบ่อยครั้งที่ไม่ใช่เรื่องราวโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่เป็นเรื่องบังเอิญเล็กๆ น้อยๆ ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และในขณะที่เราเล่าเรื่องราวเหล่านี้ เราก็ระลึกได้ว่า ชื่อเสียงไม่ได้รับประกันความอมตะ แต่ตราบใดที่งานศิลปะของพวกเขายังคงสัมผัสใจเรา พวกเขาก็ยังไม่ได้จากไปจริง ๆ พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ในทุกๆเสียง ทุกๆภาพ ทุกๆเสียงสะท้อน แม้ว่าความเงียบจะเป็นเพลงสุดท้ายของพวกเขาก็ตาม